มันบ่พอนะ
สวัสดีครับผม แฟนคลับ FC ก็ เราที่มา ผสมดินปลูกผัก กวางตุ้งนะครับผักกวางตุ้ง ผสมดินผสมดินกับ กาบบักพร้าวคุยบักพร้าวนะบ่เป็นบักพร้าวซับนะครับบักพร้าวซับเพื่อที่สิ 10 วัน เม็ดพันธุ์ขุยบักเม็ดพันธุ์ของ ผักกวางตุ้งนะครับผสมดิน ในจักหน่อยนะเพราะว่าถ้าเอาตา ดินจนเกินไป นะครับมันก็เทียนให้ดินมันแน่นเนาะมันก็เทียนให้ดินแน่น เวลา นั่นมันก็รดน้ำไม่ลง นะเราก็จะผสมดิน จักหน่อย นะครับเพื่อที่ได้ แต่ว่าเอาไว้ข้างล่างนี่บ่ได้เลยครับพี่น้อง อันบักหอยหลายหลายก็บอกซื้อซะ สิเอาขึ้นไปไว้เทิงบ้านพุ่นไปขึ้นไว้เทิงพุ่นนะครับที่เอาไปไว้เทิงพุ่นนะ เพราะว่ามันบ่สั่นบ่ได้กินนะครับ บักหอยหลายคักโพด นะ คนดุนชงดินให้เข้ากันก่อนครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปไว้เทิงๆนำกันเนาะพี่น้อง ปลูกไว้จะกินในจักหน่อย นะฮะถ้ามันได้กิน หาปลูกกินเองหาตั้งเทื่อเฮาไปซื้อผักซื้อของอยู่ตลาด ก็บางครั้งบางคราก็อาจสิ บ่นก็สิบ่ปลอดภัยปานใดนะครับ เพราะว่าผักซุมื้อนี้ เด็ดออกมานี่ตัดออกมานี่ ส่วนจากสวนจากฟาร์มจากสวนส่วนที่มาฮอดเฮานี่บ่เหี่ยวเด้ จักเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดก็จั่งว่า บัดไทเฮาตัดคราวเดียว3นาทีเหี่ยวแตบแซ่บ แต่ว่าเขาเจ้าเอาออกมาแต่ฟาร์มมาแต่สวน เขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดบัด3มื้อก็บ่ทันได้เหี่ยวอยู่เอ้าพวกเจ้าคิดเบิ่งกันแล้วกันว่าแต่ละมื้อแต่ละเดย์พวกเฮากินผักลงไปเป็นจั่งใดนะครับก็ เลือกที่สิบริโภคเอาเด้อพี่น้องบ่ได้ว่าบ่ให้กินนะครับเลือกที่จะบริโภคเอา นะครับ นี่ในห้องที่ใส่ถุงจังซี่เลยครับ เลือกบริโภคเอาครับพี่น้อง บ่ว่าบ่ให้ผู้ใดกินได้ให้กินอยู่ครับแต่ว่าก็ นะ ผู้ แอดมินเองก็คือกันนะครับก็ ใส่ของตลาดนะครับกินของตลาด นะครับ ห้างเถื่อเขาก็ปลูก ห้างเถื่อปลูกไว้ ก็ได้กินบ่ แก กระท่อนกระแท่น <laughs> เนาะก็ได้แน่บ่ได้แน่ โดยความสภาพเฮาบ่มีอิหยังก็สถานที่เฮาบ่มี นะครับสถานที่เฮาบ่มีก็อาศัยปลูกใส่กระถางเอา นะครับที่เห็นอยู่เทิงพุ่น สะระแหน่งามงามอันนี้ก็ปลูก อันนี้ก็ปลูกไว้จะกิน ใบขิงที่เห็นอยู่นั่น อันนี้ก็ปลูกไว้คือกันนะครับ ใบกะเพรา มีฮอดต้นมีฮอดบักกอกพุ่นนี่ ยอดขาวอัวรัวอยู่พุ่นบักกอก ยอดบักกอกกินกับลาบนะครับข่าก็ปลูกไว้ นะครับใส่กระถางไว้ ไว้จังใดคือหมายว่า ไว้จะแก้ขัดเวลา เฮาบ่มีของเวลาเฮาฉุกเฉินนะครับข่าเต็มกระถาง เนาะข่าเต็มกระถางนะครับ เฮาก็ปลูกไว้ เพื่อฉุกเฉินนั่นแหละนะครับ ส่วนผักนี่ เม็ดพันธุ์จักสิเป็นจังใดเด้อครับเก่าใหม่ก็บ่ฮู้คือกันนะสำหรับเม็ดพันธุ์นะครับก็ลองเบิ่ง บ่ขึ้นเฮาก็ไปหาอันใหม่มาปลูกเท่านั้นล่ะเนาะ เอา ว่ากันไปพี่น้อง เอาดินลงครับ เอาลงกระถาง ส่วนหนึ่งข้างล่างนี่ก็สิเป็นเอา อีหยังนี่ นี่ไส้เดือน อุบเมน กิ้งกือ ไป ไส้เดือนพะนะเดี๋ยวเห็นกิ้งกือเดี๋ยวเห็นกิ้งกืออยู่จังใดก็ว่าไส้เดือนพะนะ มันขันลวงจังซั่นล่ะพี่น้อง มันหันลวง
ใส่ทั้งสองกระบะไปเลยเลย
นะ
ใส่ทั้งสองกระบะไปเลย
ก็จะใส่ทั้งสองนี่แหละ นะครับ บักคำลวง นะครับ ก็ ว่างๆนะครับก็ หากิจกรรมเฮ็ด นะครับ ปลูกผักปลูกมี ปลูกไว้ก็พอมีอยู่ดอกขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่ ไปได้ในผักอีตู มาตะพูตะไก่อยู่ เอามาหว่านไว้กำลังขึ้นศพลบอยู่นะครับ ในผักอีตูนะ มาวานไว้ นะครับ กำลัง ครับพี่น้องกำลังเอ้ามีขี้เข็บด้วย มีขี้เข็บน้อย มีขี้เข็บน้อย บ่รอด สัตว์มีพิษบ่รอด นะถ้าสัตว์มีพิษบ่รอด นะครับเพราะว่า มันเป็นอันตรายแก่เราเองนะครับ สิว่านจักสองก็สิว่านจักสองกระบะนี่สองถังอุ้ยสองเข่งนี่แหละครับสิว่านจักสองเข่งนี่แหละ เดี๋ยวเอา ช่วยที่ยกขึ้นบ่ล่ะพี่น้องขึ้นอยู่ดอก พอดีไม่ใส่อีกจักถุงก็ นะครับ ดิน ใบก้ามปูพะนะเพิ่นว่า ก็แม่นอยู่ดอกมีใบก้ามปูมีขุยมะพร้าวนะครับ มีใบก้ามปูมีขุยบักพร้าว เนาะ เอาจำนี่แหละนะครับ เดี๋ยวเราค่อย ยกขึ้นไป ทางเทิงด้วยกัน นะครับ เดี๋ยว โรย เม็ดผักก่อนจังหน่อยนะครับ โรยแล้วเอาดินกลบ นะโรยแล้วเอาดินกลบ นะครับเดี๋ยวโรยเม็ดผักจักหน่อยก็เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นไป นั่น แต่ละมันเป็นจังใด มันเป็นตะขึ้นให้ค่อยบ่พี่น้อง เอามันหนาๆโลดแต่มันขึ้นถ้ามันบ่ขึ้น ก็แล้วไป นะครับ เอาสีหนาๆเจ้ล่ะหนาพอไป ขอบคุณทักทาย FC สาวน้อยเพชรแพง FC อีหลาน้อยอุ๋งอิงเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ทักทายยามแลงครับป๋าดาก JO2 อย่าลืมไปติดตามให้กันแน่ล่ะ เนาะ พี่น้อง ทักทาย FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง วันนี้ทั้งโอ้เห็น นักร้องเจนใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ใครเขาทายของคนดูดินะครับลูกๆเต้าๆรุ่นใหม่เขามา เขาเอิ่นว่า เขามา เขาเอิ่นว่าจังใดก่อน นะครับเขามาเปิดตัวเขามาสร้างงานสร้างอาชีพนะครับสร้างงานสร้างอาชีพกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะ สร้างงานสร้างอาชีพกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ กะว่ากะหา พ่อๆ แม่ๆ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถืกหูถืกตาต้องใจนะครับ ผลักดันลูกๆ เต้าๆ ให้ได้มีจุดยืนเนาะนะครับ สำหรับผู้ที่เพิ่นเป็นพ่อนั่นนะครับ ผลักดัน เป็นแรงผลักดันให้ลูกๆ เต้าๆ พอได้มีจุดยืนนะครับ มีช่องทางในการเดิน ในการยังชีพนะครับ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ แล้วที่ว่าบ่ฮอดบ่ถึงบ่ได้ก็คือ คายอ้อ คายอ้อก็ยังเดินหน้าไปได้ตลอดอยู่เด้พี่น้องนะครับ อยู่ทางแฟชั่นไอแลนด์นี่ก็คนก็ยังหลาย คนก็ยังตึมอยู่เด้นะครับ ก็ถือว่าก็ยังมีแรง มีพลังบวก มีแรงบวกต่อเนื่องไปอยู่สำหรับคายอ้อนะครับ สำหรับคายอ้อก็ได้นะครับ สำหรับคายอ้อก็ได้เนาะ ก็ยังถือว่ายังเดินหน้ารุดหน้าไปได้อยู่นะครับ ยังเดินหน้ารุดหน้าไปได้อยู่เนาะ เอานะครับ เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ พ้อกันส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมเด้อ ป๋าดาก JO2 Official เป็นกำลังแรงใจให้นำกันนำแน่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ